รีบหามากินคน99%อาหารจะยังไม่รู้6อาหารบำรุงเลือดสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆที่มีอาการหน้ามืดบ่อยๆหรือเป็นโรคโลหิตจางพี่ปรงอยากจะบอกเลยว่าอาจจะเป็นโรคที่เกิดจากปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยในเลือดน้อยกว่าปกติวันนี้เรามาดูกันเลยว่า6อาหารบำรุงเลือดนั้นมีอะไรบ้างเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเราไม่อ่อนเพลียหรือไม่เหนื่อยง่ายจนเกินไป และ6อาหารเหล่านี้หาง่ายใกล้ตัวราคาก็ไม่แพงเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. ถั่วและธัญ,ญพืชถั่วและธัญ,ญพืชมีผลดีต่อร่างกายอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยค่ะถั่วและธัญ,ญพืชไม่ว่าจะเป็นซีเรียลถั่วดำถั่วแดงอัลมอนด์หรือจมูกข้าวสาลีพี่บ้าบอกเลยว่าโอ้โหช่วยบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดีเนื่องจากอาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยธาตุเหล็กการกินถั่วและธัญ,ญพืช จะเป็นการช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีปริมาณธาตุเหล็กที่เพียงพอจึงช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดธาตุเหล็กจนอาจนําไปสู่การเป็นโรคโลหิตจางได้ 2. ผักที่มีใบสีเขียวเข้มอุ้ยผักที่มีใบสีเขียวเข้มที่มีประโยชน์มากเลยเหรอแน่นอนเรามาฟังกันเลยว่ามีประโยชน์อย่างไรแน่นอนเลยค่ะเราทราบหรือไม่ว่าผักใบเขียวเข้มมีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอดังนั้นหากแกร่งนักมีอาการเหนื่อยง่าย หรือการอาการที่เรียกว่าหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆแนะนําให้มันกินผักใบเขียวซึ่งถ้าจะให้ดีก็ควรกินควบคู่กับอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซีเพราะจะทําให้ร่างกายเราดูดซึมธาตุเหล็กได้มากกว่าและยังสามารถนถําธาตุเหล็กไปใช้ได้ดีกว่าอีกด้วยข้อที่สามผักหลากหลากสีเอาผักหลากหลากสีผักอะไรบ้างพี่ปราแน่นอนลราควรจะมองและถามพี่ปราว่าผักหลากหลากสีมันมีผักอะไรบ้างฟักทอง มะเขือเทศอ่าเรามาดูกันเลยฟักทองและมะเขือเทศดีต่อร่างกายของเราอย่างไรแน่นอนเลยพี่ปรายอยากจะบอกว่าน่าจะผักใบเขียวแล้วผักสีออื่น,นไม่ว่าจะเป็นฟักทองมะเขือเทศหรือแครอทก็มีส่วนช่วยเพิ่มธาตุเหล็กให้ร่างกายได้มากขึ้นเพียงแต่ธาตุเหล็กที่อุดมไปด้วยสิ่งต่างๆนี้จะอยู่ในผักหลากสีจะค่อนข้างละลายได้ยาก จึงทําให้ร่างกายนะําไปใช้ได้น้อยแต่ก็ถือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการกินผักสําหรับสาวๆมีหลายคนบอกพี่ปลาหนูไม่ชอบกินผักเลยแล้วหนูจะทําอย่างไรพี่ปลาบ,บอกเลยนะคะอาหารของเรามีหลายอย่างที่อร่อยมากๆอย่างเช่นต้มจับฉายถ้าเคยทานได้จะเยี่ยมมากๆเลยและจะดีต่อร่างกายของเรามากๆเลยที่สําคัญผักต่างๆเขาจะมีสารที่มีประโยชน์กับร่างกายเราจะทานได้เป็นอย่างดี มาฟังกันต่อเลยแน่นอนเลยค่ะสําหรับสาวๆที่ไม่ชอบกินผักใบเขียวเข้มทางนี้หากเลือกกินผักหลากสีก็ควรกินควบคู่ไปกับไข่เครื่องในสัตว์หรือเนื้อสัตว์จะช่วยให้ร่างกายของเรานี่ดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นข้อที่สี่กระเทียมกระเทียมกระเทียมสมุนไพรชั้นดีเลยเอา้ามันดีอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยค่ะกระเทียมกระมิน่นหรือพริกจัดเป็นสมุนไพราทางยาที่มีส่วนช่วยบำรุง,งเลือด และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากๆอีกทั้งยังช่วยลดความดันโลหิตสูงในร่างกายได้เป็นอย่างดีดังนั้นหากใครที่ชื่นชอบการกินอาหารที่มีส่วนผสมของกระเทียมพริกหรือขมิ้นก็จะยิ่งช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายแข็งแรงไปด้วยข้อที่หา้าเครื่องในสัตว์เครื่องในสัตว์อุ๊ยเครื่องในสัตว์มันดีอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนค่ะเครื่องในสัตว์เครื่องในสัตว์รวมทั้งตับและเลือดจัดเป็นอาหารที่อุดมด้วยธาตุเหล็กสูง ซึ่งอาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นไงคะสามารถเลยเรียกว่าสามารถที่จะช่วยทําให้บํารุงร่างกายได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ช่วยในเรื่องของการดูดซึมและนําไปใช้ได้ดีมากๆสําหรับใครที่เป็นโรคโรหิตจางหรือต้องการบำรุงเลือดแนะนําให้กินเครื่องในสัตว์ที่ได้สัปดาห์ละสองถึงครั้งก็เรี่วันยอดเยี่ยมมาก แน่นอนค่ะสําหรับใครที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทานเครื่องในสัตว์ไม่ได้เช่นปวดข้อต่างๆก็ต้องหลีเกเลี่ยงแล้วก็ทานเป็นอาหารอย่างอื่นนะคะเพราะว่าเรายังมีอาหารหลายอย่างที่มีประโยชน์และเพิ่มธาตุเหล็กให้กับร่างกายคราวนี้เรามาฟังต่อเลยค่ะอ่าข้อที่6ว่ามีอะไรข้อที่6นะคะที่สําคัญคืออาหารทะเลอาหารทะเลจัดเป็นอาหารที่อุดมด้วยโปรตีนและธาตุเหล็ก ซึ่งธาตุเหล็กที่อดุดมอยู่ในอาหารทะเลจะเป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในสารประกอบฮีมซึ่งร่างกายของเรานี้พี่ปาบอกเลยว่าสามารถดูดซึมได้ดีอีกทั้งหากร่างกายได้รับธาตุเหล็กจากอาหารทะเลและควกคู่กับวิตามินซีจากผักหรือผลไม้ก็จะยิ่งช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมและนําไปใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกเห็นไหม ว่าการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายแน่นอนค่ะจะทําให้สุขภาพของเราดียิ่งขึ้นและที่สําคัญสําคัญมากๆก็คือธาตุเหล็กจะช่วยนําออกซิเจนสิ่งต่างๆก็ไปทําให้เราไม่เหนื่อยง่ายเราองกลับมาดูแลสุขภาพกันแล้วอย่าลืมนะคะพี่ปราณเน้นเละย้ำเลยว่าถ้ามีข้อสงสัยใดๆหรืออยากแชร์ก็คิดเห็นประสบการณ์ต่างๆ,ๆเขียนไม่ได้เลยในคอมเมนต์นี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน มาเตรียมตัวเพื <hã> Rut, ่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาและอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube สุขภาพ healthy fish เพจ healthy fish บายพี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูท u บเบอและช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา youtube อซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องการสอนการทำ u t u b e นะคะและแน่นอนเลยค่ะเรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ